สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องมื้อนี้ป้าอยู่สิมาอัปเดตเรื่องอ่าการมาแจ้งสถานะครอบครัวที่เมืองไทยหลังจากเขาแต่งงานที่เยอรมันเนาะจ้าแล้วก็สิมาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อจ้าที่เอ่อเขามาแสดงความคิดเห็นกับการที่เอ่อพวกป้ายุคิดว่าอนาคตข้างหน้าอยากได้ที่หม่องนี้เนาะจ้าเขามาเอ่อ ตืมกันเนาะจ้ะจะได้พื้นที่กว้างแล้วก็ได้เฮ็ดบ้านสวนเนาะจ้ะมี เอฟ ซี เพิ่นว่าอุ้ยป้ายุเยี่ยมเลยลุงจอดซื้อเลยจ้าแต่เพิ่นขายให้อุ้ย ก็ภาวนาให้เพิ่นขายให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเออถ้าเพิ่นขายให้ก็เยี่ยมเลยจ้าก็สิเอา มาเฮ็ดเป็นบ้านสวนเนาะจ้าพี่น้องเพื่อเฮาสิบ่ได้เหงามีแนวเฮ็ดเพราะว่า เฮาเอ่อมาอยู่เมืองไทยเฮาก็ต้องหาแนวเฮ็ดเพราะว่าถ้ามานั่งอยู่ซื่อๆมันก็น่าเบื่อเนาะจ้ะเพราะว่ามี เอฟ ซี บางท่านเพิ่นก็ว่ามาอยู่ใหม่ๆก็อันดีอยู่แต่ว่าถ้าอยู่นานไปก็เบื่ออันนี้ก็ เอ่อแล้ว เอ่อแล้วแต่อนาคตเนาะจ้ะเนาะเฮาก็เว้าเรื่องปัจจุบันว่าเฮาอยากเฮ็ดอีหยังมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะจ้ะก็อาจสิอยู่ได้หรือถ้าเบื่อเฮาก็ กลับเยอรมันบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็มีบ้านอยู่พุ่นเนาะจ้ะเพราะว่าบ้านอยู่พุ่นเฮาก็สิบ่ขายเนาะจ้ะนี่ก็สิมาอัปเดตเรื่องการมาแจ้งสถานะครอบครัวที่เมืองไทยเนาะจ้ะหลังจากที่ป้ายุแต่งงานที่เยอรมันเนาะจ้ะนี่ป้ายุมาเว้ากรณีที่ว่าเฮาเอ่อให้เอเจนซี่เฮ็ดทำเอ่อเรื่องเอกเดินเรื่องเอกสารให้หรือแปลเอกสารให้เด้อจ้ะถ้าเฮาอยากให้เอเจนซี่ เฮ็ดให้เนาะจ้ะนี่คือป้ายุเนาะจ้ะก็ง่ายๆค่ะพี่น้องบ่ยากเนาะจ้ะเพียงแค่เฮาถ่ายรูปพาสเอ่อพาสปอร์ตของสามีเฮาเนาะจ้ะแล้วก็นี่ล่ะทะเบียนสมรสเนาะจ้ะส่งมาให้เพิ่นเพิ่นก็สิปริ้นออกมาจากคอมแล้วก็เพิ่นก็สิเอาไปแปล อ่าแปลเป็นภาษาไทยให้เฮาเนาะจ้ะนี่ล่ะ ภาษาไทยให้เฮาแล้วเออป้าอยู่ก็ เอ่อมาแต่เฮาต้องส่งเอ่อเอกสารน่ะให้เพิ่นก่อนที่เฮาสิมาเมืองไทยหนึ่งเดือนเนาะจ้ะเพื่อให้เพิ่นดำเนินเอกสารไว้ให้เนาะจ้ะหลังจากที่ป้าอยู่ได้ส่งเอกสารให้เอเจนซี่ทางเมืองไทยแปลไว้ให้เนาะจ้ะเพิ่นก็จะมีสองฉบับเนาะจ้ะก็จะมีพาสปอร์ตของสามีเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ทะเบียนสมรส แปลเป็นภาษาไทยเนาะจ้ะนี่สองฉบับนี่เนาะจ้ะเพิ่นก็ได้แปลไว้ท่า เนาะจ้ะหลังจากพวกป้ายุกับลุงมาเหาะมาถึงเมืองไทยก็ได้ไปรับเอกสารสองฉบับนี้ที่เอเจนซี่เนาะจ้ะแล้วก็ไปยื่นสถานทูตเยอรมันในไทยเอเจนซี่เพิ่นก็ นัดไว้ให้จ้ะ นัดไว้ให้เฮาพร้อมเนาะจ้ะนี่พร้อมทั้งพาสปอร์ตของสามีเฮาได้จ้ะเอาตัวจริงเอาไปยื่นเนาะจ้ะค่าใช้จ่ายก็ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนาะจ้ะหลังจากที่เฮาไป รับรองที่สถานทูตเยอรมันในเมืองไทยแล้ว เออเฮาก็เอาเอกสารสองฉบับนี้ไปยื่นที่สถานกงสุลอีกเนาะจ้ะ กงสุลใหญ่ในเมืองไทยรับรองเอกสารนี่ไหมคะนี่ ก่อนสิเอามาแจ้งสถานะที่อำเภอบ้านเกิดเฮาเนาะจ้ะอยู่ที่เอ่อสถานเอ่อกงสุลค่า ค่ารับรองเอกสารนี่โอ้เท่าใดล่ะเฮ้สี่ร้อยห้าร้อยบาทเนี่ยป้ายุจำบ่ได้จ้ะพี่น้องเนาะก็บ่หลายบาทดอกค่ะพี่น้องเนาะบ่ถึงพันบาทดอกจ้ะเนาะหลังจากที่ป้ายุได้ยื่นเอกสารสถานทูตเยอรมันแล้วก็สถานทูตกงสุลรับรองเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะก็ได้มาดำเนินเรื่องต่อที่ อำเภอเนาะจ้ะกันทรวิชัยก็ได้ไป เอาเอกสารนี่ล่ะจ้ะสองฉบับนี่เนาะจ้ะที่รับรองนี่ล่ะไปยื่นเนาะจ้ะนี่ไปยื่นแล้วเฮาก็สิได้นี่เพิ่นก็ทางอำเภอเพิ่นก็สิออกนี่จ้ะนะ ใบอ่านี่ ใบเอ่อหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อสกุลเนาะจ้ะเฮาได้เปลี่ยนชื่อนามสกุลตามสามีนี่คือใบทะเบียนสมรสนะจ้ะพี่น้องที่เมืองไทยเนาะจ้ะ หลังจากที่ป้ายุได้แจ้งทะทะเบียนบ้านเปลี่ยนนามสกุลเนาะจ้ะเพิ่นเพิ่นแก้ให้แล้วเนาะจ้ะ ก็ไปเฮ็ดบัตรประชาชนภายในมื้อนั้นเลยจ้ะเนาะบัตรประชาชนก็ได้พร้อมเลยนะจ๊ะพี่น้องหลังจากที่เฮ็ดบัตรประชาชนแล้วป้ายุก็มาแจ้ง สิแจ้งสามีเข้าทะเบียนบ้านเนาะจ้ะ แจ้งสามีเข้าทะเบียนบ้านนี่ สามีเฮาก็สามารถเฮ็ดบัตรประชาชนได้จ้ะเนาะ แต่ว่าไอ้มาทำธุระนี่ล่ะธุระที่บ่เสร็จจ้ะพี่น้อง จะแจ้งสามีเข้าทะเบียนบ้านที่นี่เวลาพวกป้าอยู่อยู่เมืองไทยนี่มันบ่พอนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นว่าต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ตอนนั้นป้าอยู่ไปเฮ็ดเนาะจ้ะ ก็เหลือแค่สองอาทิตย์มันบ่ทันจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่ามาปีหน้าจังมาเฮ็ดฟ้าวมาแจ้งว่าซั่นว่าเพราะว่าถ้าไปแจ้งสามีเข้าทะเบียนบ้านนี่เนาะจ้ะเพิ่นต้อง ส่งเพิ่นสิสอบปากคำเนาะค่ะแล้วก็สิส่ง เอกสารไปให้กรมการปกครองปลัด อำเภอรับรองเอกสารอีกมันใช้เวลานาน สามถึงสี่ อาทิตย์เนาะจ้ะนี่เวลาเฮาบ่เพียงพอก็เลยบ่ได้แจ้งเนาะจ้ะก็เลยได้แจ้งแค่สถานะครอบครัวแล้วก็เฮ็ดบัตรประชาชนใหม่ แล้วก็ได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตจ้ะพี่น้องพาสปอร์ตก็เฮ็ดมาแล้วบัดนี้เรียบร้อยแล้วนี่จ้ะ พาสปอร์ตป้ายุได้ไปเฮ็ดอยู่ อยู่ขอนแก่นเด้อจ้ะใช้เวลาอยู่สองวัน ก็ได้รับพาสปอร์ตเล่มนี้มาเนาะจ้ะเนาะเวลาขึ้นเครื่องเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาได้เปลี่ยน นามสกุล ใหม่แล้วเนาะจ้ะเฮาก็ต้องเวลาเฮากลับเยอรมันเฮาก็ต้องถือพาสปอร์ตสองเล่มนี้เพื่อไปแสดงตัวตนกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองอีกเนาะค่ะนี่ เนาะจ้ะเนาะกับสองเล่มนี้ต้องถือไปพร้อมกันเนาะจ้ะ ทีละค่ะขั้นตอนการที่มาแจ้งสถานะครอบครัวแล้วก็มาแจ้ง <laughs> สามีเข้าทะเบียนบ้านเนาะจ้ะขั้นตอนจังใดป้ายุก็เลยมาเล่าสู่ฟังอาจสิบ่ละเอียดคักแต่ว่าก็สามารถถามมาได้เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าป้ายุ เรื่องแปลเอกสารที่เยอรมันนี่จะแพงกว่าที่เมืองไทยเลยจ้ะเพราะว่าป้ายุสอบถามมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่าแปลเอกสารสองฉบับนี่ก็อยู่ที่ สองพัน บาทจ้ะแต่ว่าค่าเอกสารที่เพิ่นแปลให้บางคนก็สิบ่คือกันเด้อจ้ะ เพิ่นสิคิดตามเอกสารน้อยเอกสารหลายเนาะจ้ะ นะคะเออค่าใช้จ่ายเอ่อพาสปอร์ตเล่มใหม่นะจ้ะเอ่อพาสปอร์ตอายุ สิบปี ค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่นะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่แหละจ้ะเนาะอายุสิบปี เรื่องไปเฮ็ดพาสปอร์ตนี่บ่ยากหรอกค่ะพี่น้องมีบัตรประชาชนแล้วก็เฮาก็พาสปอร์ตเฮาไปนำเนาะจ้ะนี่ก็แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะสองมื้อก็ได้รับแล้วจ้ะพี่น้องเนาะอ่า คลิปนี้มาอัปเดตการแจ้งสถานะครอบครัวแล้วก็มาทำธุระอีหยังแหน่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมเนาะจ้ะเนาะ เออบัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า